สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงและชาวไทยใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจริญสามเหล่าในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาครับ ครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันที่ทางน้ำชันทางภาคเหนือของรัฐฉานที่ติดกับประเทศจีนนะครับวันนี้เลยมีทาง ที เอ็น แอล เอ ชาวตะอางนะครับเลยมีการระบาดเจ็บและเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่สามารถยุติการยิงกันได้นะครับฝ่ายกองทัพเมื่อไรนะครับไล่ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่สามลำนะครับเข้าไปจู่โจมตีทางกองทัพของตะอาง ที เอ็น แอล เอ นะครับทำให้ฝ่ายตะอาง ที เอ็น แอล เอ ได้มีเรื่องของการได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากและฝ่ายพี่น้องประชาชนและชาวบ้านต่างๆที่ได้อยู่ในพื้นที่และในจังหวัดน้ำชันนะครับและอพยพหนีออกไปอยู่ตามวัดวาอุโบสถต่างๆทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากนะครับครับณเวลานี้นะครับได้มีฝ่ายกองกำลัง ที เอ็น แอล เอ นะครับไปซุ่มโจมตีกองทัพลูกน้องลายที่ไล่ขนขบวนและเสบียงอาหารต่างๆขึ้นไปสู่ในพื้นที่จังหวัดน้ำชันนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องลายได้มีการเสียชีวิตไปประมาณสิบห้ารายและบาดเจ็บสิบสี่รายนะครับณเวลานี้ฝ่ายกองทัพลูกน้องลายก็ได้ประสานงานทางเฮลิคอปเตอร์ในเนปิตอและทางมาดาเดนะครับเข้าไปสู่โจมตีบ้านเรือนชาวบ้านชาวตะอังนะครับได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากและพร้อมทั้งวัดป่าอุโบสถได้มีการได้รับความเสียหายเป็นหลายพื้นที่เช่นกันนะครับถึงมาณเวลานี้ฝ่ายทางตาง ที เอ็น เอ ได้รายงานข่าวมาว่าพี่น้องประชาชนที่ได้อพยพออกจากพื้นที่นั้นก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นกันนะครับเรื่องของยกยาอาหารการกินนะครับไม่มีใช้นะครับและพี่น้องที่ได้อยู่ใกล้บ้านและใกล้จังหวัดต่างๆนะครับก็ได้หนีไปอยู่บ้านญาตินะครับและมีการรับผลกระทบเรื่องของการ เดินทางที่จะไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับทำให้ชาวตะอัง ที เอ็น แอล เอ นะครับที่ได้อดเก่งและอดอวดกล้าหาญมารังแกพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่อยู่ตามภาคเหนือของรัฐฉานนะครับที่ผ่านมาที่ได้เกิดการสู้รบกันหลายกลุ่มที่เข้ามารังแกกลุ่ม อาร์ ซี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของเจ้ายอดศึกทางภาคเหนือของรัฐฉานที่ได้ถอยออกมาทางภาคใต้นะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมิลายนั้นได้ขนเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับได้ลำเลียงไปในพื้นที่ต่างๆไปตรวจสอบที่จุดสำคัญของทาง ที เอ็น แอล เอ ภายใต้ของต้าไอพงจอที่ได้เปลี่ยนผู้นำทางภาคเหนือที่เข้าไปร่วมทาง เค ไอ เอ และ พี ที เอฟ ที่ได้เปลี่ยนชาวพม่าเข้ามาร่วมนะครับแล้วเวลานี้นะครับก็ได้มีการประสานงานที่ได้เกิดการตึงกำลังกันและขนกองทัพและหลายกองกำลังที่จะเข้ามาเผชิญกับกองทัพลูกน้องมินลายนะครับแต่ไม่เป็นผลนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพลูกน้องมินลายที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่จู่โจมตีอย่างหนักนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้มีการได้รับผลกระทบเรื่องของการเสียหายบ้านเรือนและทรัพย์สินต่างๆในบ้านเรือนจังหวัดน้ำจันนะครับเมื่อวานในเวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาได้มีการประทะกันทั้งสองฝ่ายและมีฝ่าย ที เอ็น แอล เอ และ เค อาร์ เอ เข้ามาร่วม ที เอ็น แอล เอ ภายใต้ของตะไอพงจอนะครับทำให้ฝ่ายกองทัพลูกน้องมาลายได้เปรียบกว่านะครับใช้ทางเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่และลำเลียงยานพาหนะและทางทหารเป็นจำนวนมากเข้าไปปิดล้อมของทหารทาง ที เอ็น แอล เอ และ เค อาร์ เอ ที่ได้เปิดการปะทะกับกองทัพลูกน้องลายนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านต้องได้ขนผ้าขนครัวและขนอาหารการกินและจูงลูกจูงหลานออกจากพื้นที่การเป็นจำนวนมากนะครับณเวลานี้ฝ่ายกองทัพลูกน้องลายที่ได้ประสานงานให้เข้าไปสกัดพื้นที่หลายๆพื้นที่ไม่ให้ฝ่ายตะพงต่อหรือ ที เอ็น แอล เอ และ เค อาร์ เอ และได้มีฝ่าย พี ที เอฟ หรือชาวพม่าที่ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับกองทัพลูกน้องลายนะครับณเวลานี้และก็มีการขนทางหลายกองกำลังประสานงานกันที่จะเข้าไปจู่โจมตีกองทัพลูกน้องลายที่อยู่ภายใต้ของในพื้นที่อำเภอบ้านโต้งและจังหวัดน้ำสั่นนั่นเองนะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องลายได้มีการประสานงานให้สกัดพื้นที่ไม่ให้ฝ่ายทาง ที เอ็น แอล เอ ลุกลานเข้ามาทางภาคกลางของรัฐฉานนะครับแล้วเวลานี้นะครับทางภาคเหนือที่ติดกับประเทศจีนที่เป็นโกกัง เอ็ม แอน ดี เอ และ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่เป็นบ้าแดงนะครับก็ทาง ที เอ็น แอล เอ เข้าไปชักชวนว่าแรง ที เอ็น แอล เอ เข้ามารบช่วยนะครับแต่ว่าทางว่าแรง ที เอ็น ว่าแรง ดับเบิลยู เอส เอ ที่เป็นผู้ยักค้ายาเสพติดรายใหญ่ระดับโลกนะครับก็ได้ปฏิเสธการช่วยรับและการปะทะกันกับกองทัพลูกน้องมาลายนะครับแต่ภายทาง ยู ดับเบิลยู เอส เอ บ้าแดงนะครับไม่มีทางจะมาสู้กับกองทัพลูกน้องมาลายนะครับที่ได้มีการตักตนว่าแดงเข้ามาต่อสู้นะครับเรามาต่อกันที่พัฒกายนะครับเดงมะกอยนะครับที่ได้เป็น พี ที เอฟ หรือจ่าพม่าที่ได้เกิดการประทะกันกับกองทัพลูกน้องมาลายที่ได้ลำเลียงทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปสู่ในพื้นที่ที่จะเข้าไปสู่ตามแม่น้ำอิระบดีและโทลงเข้าไปในพื้นที่ของติ่นตองและลงมาในพื้นที่มองเลและในที่ในพื้นที่ทยาโกงนะครับก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องมาลายไล่ถูกการ ทุ่มโจมตีด้วยอาวุธขนาดใหญ่และลูกระเบิดขนาดใหญ่โจมตีตามบนท้องถนนต่างๆนะครับที่ได้เกิดการประทะกันก็เป็นกลุ่ม พี ที เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวพม่าเช่นกันนะครับหลังเวลาปะทะกันสามเดือนเสร็จแล้วก็ได้มีฝ่ายกองทัพลูกน้องลอยได้มีการได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายและเสียชีวิตไป หก รายนะครับในพื้นที่ที่ได้เกิดการวางทุ่นระเบิดขนาดใหญ่บนท้องถนนที่ได้มีการขนลำเลียงทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะเข้าไปเสริมให้แนวหน้าของกองทัพลูกน้องลอยที่ภาคสกายนะครับเมื่อในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องเมื่อไหร่สองลำเข้ามาจุดในพื้นที่ภาคตะกายที่ได้เข้ามาจุดในพื้นที่ของกินอูนะครับก็ได้มีการทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนทำให้ทรัพย์สินและมียานพาหนะของพี่น้องประชาชนหรือรถยนต์รถเครื่องและบ้านเรือนที่ได้มีในพื้นที่ได้รับความเสียหายไปเป็นจำนวนมากทำให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกตกใจไล่อพยพหนีออกจากพื้นที่นะครับไปหาที่ปลอดภัยและไปบ้านพี่เมืองน้องหรือต่างจังหวัดนะครับบางจังหวัดก็หนีเข้าไปทางประเทศไทยนะครับทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตมของประเทศไทยรับได้รับแจ้งว่ามีคนบุกรุกเข้าไปในประเทศได้จับได้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าทางสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาทางภาคเหนือของตึงแจกงและทางภาคใต้ได้ลงมาในพื้นที่ของกินอูนะครับทำให้พี่น้องประชาชนไม่กล้าอยู่และบาดกลัวกันนะครับฝ่ายกองกำลัง พี ที เอฟ กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่รับประจำการในพื้นที่ที่ได้ซุ่มยิงขบวนรถของทหารลูกน้องมิลายที่ได้ลำเลียงทหารมาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นายนะครับก็ได้มีการรับบาดเจ็บเช่นกันนะครับฝ่าย พี ที เอฟ หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนถูกทางเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพลูกน้องมาลายสองลำมาทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่ที่การเกิดการปะทะกันนะครับทำให้ฝ่าย พี ที เอฟ นั้นเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า หก นายและบาดเจ็บสิบกว่านายนะครับณเวลานี้เพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมื่อลายที่ได้มีการประสานงานให้กับพื้นที่อย่างเข้มงวดนะครับไม่ให้กลุ่มกองกำลังต่างๆได้ลุกขึ้นมาต่อต้านกองทัพลูกน้องเมื่อลายได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมื่อลายที่ได้อาศัยทางเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่จู่โจมตีเป็นประจำนะครับถึงมาในวันนี้ฝ่ายกองทัพลูกน้องเมื่อลายก็ได้เอารัดเอาเปรียบกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มส่วนกลุ่มน้อยที่ได้ประจำการในจังหวัดและในพื้นที่ต่างๆนะครับ วันนี้พี่น้องประชาชนชาวพม่าที่อยู่ในพื้นที่กินโอรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องเมืองลายที่ได้เลื่อนเท้าเข้ามาในพื้นที่มารังแกพี่น้องประชาชนชาวพม่าเช่นกันนะครับมีการเผาบ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รีดไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชนไปเป็นจำนวนมากทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ได้มีการปะทะกันรุนแรงขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับณเวลานี้ ฝ่ายกองทัพลูกน้องมันไหลก็ไม่ท้อนะครับก็ได้มีการเอารัดเอาเปรียบอย่างเช่นเคยนะครับที่ได้ใช้ทางอากาศยานและเครื่องบินขับไล่มาถึงใจที่โรงจีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จินอูอีกรอบนะครับนี่ครับการกระทำของกองทัพลูกน้องเวลาที่ได้เอารัดเอาเปรียบกลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มพี่น้องชาวกลุ่มน้อยต่างๆที่มีในประเทศอยู่เป็นประจำถึงมาในวันนี้ไม่สามารถคุยกันและพูดคุยกันได้นะครับเรื่องของการยิงกันก็ไม่ยุติได้นะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมีการปะทะกันรุนแรงขึ้นเป็นประจำทุกวันนะครับครับสำหรับสถานการณ์การรบกันในวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านครับ